กายเพื่อสุขภาพแก่เยาวชนในสถานศึกษาต่างๆนะคะ และหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็จบพิธีการนะครับซึ่งสื่อมวลชนทุกท่านก็จะสามารถสัมภาษณ์ศิลปินดารานักร้องต่างๆที่ได้รับ รางวัล Sports Man สองพันสิบสี่ ตามอัธยาศัยต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องให้ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ที่มาเป็นผู้แทนท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานคุณสิริโชคสิริวรรณภานะครับขอบคุณคุณเบญจากัลยาวินัยและขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารผู้แทนสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีและศิลปินดารานักร้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้สุภาชัยเพจิตก็ขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านหวังว่าคงจะได้พบกันในโอกาสหน้าอีกนะครับเพื่อจะมีกิจกรรมด้านการส่งเสริมการเล่นกีฬาและออกกำลังกายที่ดีของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอขอบพระคุณครับ ที่ได้กรุณามอบเกียรติบัตรอีกสักใบนะครับคือผู้จัดละครโทรทัศน์เรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดโดยบริษัทพอดีคำจำกัดนะครับจะขึ้นขอขึ้นมอบขึ้นรับมอบจากท่านประธานในพิธีตอนนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ ถือว่าเป็น สื่อมวลชนด้านส่งเสริมการกีฬาและการออกกำลังกายดีเด่นนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับขอเรียนเชิญผู้แทนรับแทนได้ครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณวิกทองระยะขึ้นรับเกียรติบัตรอีกใบหนึ่งในฐานะ ผู้แทนของละครโทรทัศน์เรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับขอเรียนเชิญนะครับ